สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป pick a card นะคะ ในหัวข้อคำถามที่ว่าเขาคิดถึงคุณบ้างไหมนะคะ มีการ์ด3ใบเป็นตัวแทนไพ่3กองให้เลือกกองที่ 1 2 3 เลือกได้เลยค่ะ <coughs> เริ่มเลยนะกับเพื่อนที่เลือกกองที่1นะคะ หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้เนาะ ดูซิ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ หรือว่ากัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเค้กมองว่าเป็นตุลหรือว่าเมถุนนะคะ ถามว่าตัวเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เค้กมองว่าเขาคิดถึงนะคะ ยิ่งถ้าเกิดก่อนหน้านี้เลิกกันหยุดความสัมพันธ์ หรือว่ามีการแบบทะเลาะกันรุนแรงอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวเขาเนี่ยอยากจะเคลียร์ปัญหา อยากจะกลับมาง้อ อยากจะกลับมาพูดคุยด้วยนะคะ เพื่อให้คุณสองคนได้ ดีกันคืนดีกันอะไรเงี้ย ถามว่าคิดถึงไหมก็ขอตอบว่าคิดถึงนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ไม่อยากให้ เรื่องราวในอดีตมันมาทำลายความสัมพันธ์ หรือว่าทำให้คุณกับเขาไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะคะ โอเค มาถึงเพื่อนๆที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ คุณหรือเขาเนาะอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ หรือว่า ธาตุลมนั่นเองนะคะ ถามว่าตัวเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ คำตอบคือเค้กมองว่าคิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มีชื่อเรียก หรือว่าอาจจะต้องเลือกระหว่างคนซ้ายกับคนขวา คนเก่าคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เค้กรู้สึกว่าตัวเขาอาจจะ make a choice นะคะ หรือว่าตัวเขาจะเลือกเร็วๆนี้นะคะ ก็คำตอบคือคิดถึงมากนะคะ แล้วก็ถ้าต้องเลือกระหว่างคุณกับอีกคนนึง เค้กรู้สึกว่าตัวเขาจะเลือกคุณนะคะ ตามไพ่เนาะ เพราะคุณเป็นคนเข้ามาดูนั่นเองเนาะ โอเค ไปต่อนะคะ กับเพื่อนๆที่เลือกกองสุดท้ายหรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ตัวคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์นะคะ เมษสิงห์กรกฎนะคะ แล้วก็เมถุนตุลกุมเนาะ ถ้าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เค้กมองว่าตัวเขาคิดถึงมากๆนะคะ แต่ว่าไม่กล้าพูด ไม่อยากพูดด้วยความที่มีอีโก้ หรือว่ารู้สึกว่าถ้าพูดไปจะแบบเสียหน้าอะไรเงี้ย กลืนน้ำลายตัวเองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ถามว่าคิดถึงไหม คิดถึงมากนะคะ คนคนนี้เนี่ย เค้กรู้สึกว่าเขาจะหาเรื่องมาคุยกับคุณนะ อาจจะหาเรื่องมาต่อว่า หรือว่าทะเลาะ หรือหึงหวง หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบเหมือนคล้ายๆคนปากเสีย มาพูดอย่างนั้น แต่ว่าจริงๆในใจอ่ะ ก็อยากจะคุยด้วย อยากจะง้อ อยากจะ หาเรื่องชวนคุยอะค่ะ ประมาณนั้นน่ะ แต่พูดดีๆไม่เป็นน่ะ เพราะว่ามีอีโก้อะไรเงี้ย มี กลัวเสียหน้า แต่คิดถึงนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คุณก็ลองดูแล้วกันว่าคุณอยากคุยกับเขาหรือเปล่า เพราะว่าเขาก็ดูอยากคุยกับคุณนะ แต่ว่ามันเหมือนกับคนพูดดีๆไม่เป็นน่ะ ประมาณนั้นน่ะ คนคนนี้คงจะมีภาษารักหรือมีวิธีง้อวิธีพูดที่มันแบบอาจจะฟังแล้วไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ ดูแล้วขัดตา แต่จริงๆแล้วอ่ะ ใจก็แบบนึกถึงแต่คุณนั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ